สวัสดีครับวันนี้พบกับผมเสกสรรขายที่ดินเขตปริมณฑลนะครับครับวันนี้ผมพามาดูที่ดินติดถนนใหญ่นะครับของเราเป็นทำเลค้าขายทำเลทำธุรกิจเลยนะครับท่านที่มองหาที่ดินติดถนนใหญ่นะครับจะเปิดเป็นร้านขายของนะครับหรือว่าจะทำธุรกิจต่างๆนะครับของเราเหมาะเลยนะครับ ครับที่ดินของเราเนื้อที่หนึ่งไร่นะครับของเราอยู่ที่ตำบลบัวปากท่าอำเภอบางเลนจังหวัดนครปฐมนะครับเนื้อที่ไม่มากนะครับเหมาะปลูกบ้านอยู่อาศัยนะครับเหมาะทำธุรกิจนะครับเหมาะเลยนะครับ เนี่ยครับรถค่อนข้างเยอะนะครับถนนเส้นนี้นะครับ ครับเดี๋ยวผมให้ดูเส้นทางการเดินทางก่อนนะครับเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดแปลงที่ดินกันนะครับ ครับที่ดินของเราติดถนนใหญ่เส้นสามสี่สองสองเลยนะครับครับจากตรงแปลงที่ดินของเรานะครับเผื่อท่านใดจะไปไหว้พระไปทำบุญนะครับที่วัดไผ่โรงวัวนะครับก็อยู่ที่ประมาณสองกิโลกับอีกแปดร้อยเมตรนะครับครับแล้วก็จากตรงแปลงที่ดินของเรานะครับเผื่อท่านใดจะไปติดต่อธุระทำธุระนะครับที่ตัวอำเภอบางเลนนะครับก็อยู่ที่ประมาณสิบแปดกิโลนะครับครับถ้า เอฟ ซี ผมมาจากทางเวสเกตนะครับก็อยู่ที่สี่สิบเก้ากิโลนะครับแล้วก็จากตัวนี้นะครับไปถึงตัวจังหวัดปทุมธานีนะครับก็อยู่ที่ห้าสิบกิโลนะครับของเราติดถนนเส้นนี้เลยนะครับเนี่ยครับถือว่าเป็นทำเลค้าขายทำเลทำธุรกิจเลยนะครับแล้วติดถนนใหญ่นะครับ เนื้อที่ไม่มากนะครับเนื้อที่กำลังดีนะครับ ครับผมพาไปดูรายละเอียดที่ดินของเรานะครับ นี่นะครับแนวขอบเขตของเรานะครับจะอยู่ระหว่างตรงช่วงประมาณต้นกฐินนะครับเพราะว่าแปลงข้างๆเนี่ยเขาซื้อไปแล้วนะครับเขาถมมาแล้วมันจะมันจะมีความสูงต่ำต่างกันอยู่นะครับเนี่ยของเราคงยังยังไม่ถมนะครับ ครับจากตัวนี้นะครับ นะครับผมหมุนตัวปื้อไปอีกด้านหนึ่งนะครับครับด้านหน้านะครับของเราจะกว้างอยู่ประมาณสามสิบเอ็ดเมตรนะครับด้านหน้านะครับแล้วก็ด้านที่หันหน้าขึ้นมาทางถนนที่ผมยืนอยู่นะครับทางนี้จะเป็นทางทิศใต้นะครับแล้วก็ส่วนด้านความลึกนะครับจากนี้นะครับเราตรงไปจนถึงช่วงด้านท้ายเลยนะครับ ครับความลึกนะครับอยู่ที่ประมาณห้าสิบสองเมตรนะครับ นะครับท่านที่มองหาที่ดินติดถนนใหญ่นะครับจะเปิดเป็นร้านขายของทำธุรกิจนะครับเหมาะเลยนะครับครับเจ้าของขายอยู่ที่ไร่ละห้าล้านสองนะครับของเราเป็นโฉนดคุดแดงนะครับ เนี่ยครับเส้นนี้รถเยอะนะครับแต่ครับถ้าไปทางโน้นนะครับที่รถวิ่งไปนะครับทางโน้นจะไปทางวัดไผ่โรงวัวนะครับไปทางสุพรรณบุรีนะครับนะครับไปทาง บางลี่นะครับแต่ถ้าเราจะกลับเข้ากรุงเทพนะครับเราก็ย้อนกลับไปทางที่ผมเดินมาเนี่ยนะครับ นะครับถ้าถมนะครับสวยนะครับแปลงนี้นะครับ การคมนาคมการเดินทางสะดวกสบายนะครับ นะครับเสาไฟฟ้านะครับถือว่าไม่เกะกะนะครับนะครับมาตั้งอยู่ตรงช่วง มุมที่ดินของเราพอดีเลยนะครับเนี่ยได้สัดส่วนพอดีเลยนะครับ เนี่ยครับด้านนี้นะครับเสาเขตเรานะครับเรามองไปนี่นะครับเนี่ยมองไปตัวนี้นะครับ เนี่ยครับ ครับแล้วก็จากนี้นะครับผมหมุนตัวย้อนกลับไปนะครับเนี่ยครับนี่คือด้านหน้านะครับกว้างอยู่ประมาณสามสิบเอ็ดเมตรนะครับแล้วก็ส่วนด้านความลึกนะครับของเราตรงๆไปเลยนะครับก็จะลึกอยู่ที่ประมาณห้าสิบสองเมตรนะครับ นะครับผมให้ เอฟ ซี ดูภาพมุมสูงประกอบไปด้วยนะครับเพราะว่าฝนตกหญ้ามันเลยรกหน่อยนะครับ ครับวันนี้ผมเสกสรรขายที่ดินนะครับขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่กดติดตามกดไลค์นะครับ เอฟ ซี ที่อยู่ในเมืองไทยนะครับแล้วก็ เอฟ ซี ที่อยู่ต่างประเทศนะครับวันนี้บ๊ายบายขอบคุณทุกท่านครับ